มึงขับไปจี้มันนี่มึงจะโดดมัดแหละ ไปจี้ก็ท่ามัน เออนี่แหละไอ้สัตว์ดูเขาเล่นกันอย่างนี้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เหี้ย โหด
อย่างนี้
เชดเชด ขึ้นทีละนิดทีละนิด ได้ไหม
ได้อยู่ดูอยู่
<laughs>
พยายามไข่อยู่ข้างหน้าโอ้ยเหี้ยไปพัดบาทไอ้เหี้ย
โอ้
ทำไมมันระเบิดวะนั่น
โอ้โอ้
มึงไหวไหมท่านตี
บังคับ บังคับไม่ได้อะเป็นไรวะเนี่ย
ตีมันยิงไม่ได้สายแต่มึงก็ตี
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะใครมาหาเรื่องเหรอนี่
ほう、向かってくるのか。
ดูนี่ตัวเหี้ยอะไรนี่ โอ้แม่งมากัดกูไอ้สัตว์ไอ้คลิปเหี้ย
อุ้ยอะไร
แต่เกมนี้แม่งร่อนช้าสัสๆนะคิดว่าจะเร็ว
อุ้ยเล่นไหนเคยเล่นอันนี้ไหมสตีฟสตีฟโคตรหนุกเลย
โอ้ยเหี้ยหัก
ป๊อป อ๋อต้องกดค้าง กูก็ว่าอยู่
โอ้ยเหี้ยกดค้างว่า
หนึ่งสองสามชุบ
ไปเออ ดูก่อนกูอะ
เฮ้ย
แม่งยิงกูกลางอากาศเลยเหี้ย
กูกดค้างค้างกระสุนไม่ออก
โอ้ยเหี้ยหักเลยชนโบสถ์
มึงคลิกขวาแล้วเหรอ
เออที่ขวาเนี่ยขาดดูอยู่หน้ากู
ไหนแล้วนี่แคลริสลอเชียน
โอ้โห
นี่
โอ้โหเก็บไปเลย
เอาไปเอามึงต้องเอาสักตัวล่ะเอาตัวเล็กๆนั่นก็ได้ตกง่าย
ตกยังไงวะตกลงคือแล้วต้องที่ขวาไหมตอนต้านมัน
คลิกขวาเอ่อไม่ไม่ต้องพอเอ้ยคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวานี่ค้างไปเลย
ขาดไอ้สัตว์พอเลยมึงตกไปแล้วไอ้เหี้ย เออ เออ อ๋อนี่ยาฟูเรียนบาส
อ๋อใช่ใช่
โอ้ยเหี้ยต่อยแล้วติดไฟ
<laughs>
เหี้ยอะไรนี่
โอ้ย
กูใช้ยาเหี้ยอะไรนี่ดู
ไอ้นั่นคือรถคันเดียวที่เรามีพี่
วันพันแมนกับศาสตร์โอ้ระเบิดไปเลย
โอ้โห เออต้องเผามันต้องเผาเอ่อใช้อะไรเผาแล้ววะ
จำ แม่
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
มึงกระโดดสิอย่างนั้นน่ะ ทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยซาร่ากูต้องมาตายเพราะพึ่ง
โอ้ยเหี้ย ตายไหมนั่นจะตาย
โอ้โหเบมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้ก้านยาวกูใช้แต่เบสบอล อืมสัตว์ อืมสัตว์
อุ้ยตาย
ตายเหรอ
ตายด้วย ต้องคุยอีก
พูดมากตีแม่งเลย